และเข้าสู่ช่วงของราศีท้ายๆกันบ้างแล้วนะคะ กับราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์ ราศีกุมภ์โห จับไพ่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ไพ่ใหญ่ๆ แล้วก็ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่น่าจะเรียกได้ว่าจัดอันดับดวงรายเดือนเนี่ยคุณน่าจะอยู่ในอันดับ top ๆได้เลยแหละ เพราะว่าไพ่ตรงกลางคุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ The Hierophant เนี่ยนะคะพอว่าเป็นเรื่องของการงานนะคะ จับคู่กับไพ่สี่ไม้อ่ะใครรองานอยู่สมหวังแน่นอน เขาตัวว่าคุณจะได้รับงานที่ มีหน้ามีตาทางสังคม งานที่ได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นงานที่อยู่ในบริษัท องค์กรใหญ่ที่มีความมั่นคงสูงด้วยนะคะ ใครที่กำลังรองานราชการอยู่มีโอกาสที่จะได้งานในเดือนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะมีโอกาสที่จะปิดโปรเจกต์มันเป็นสี่ไม้อะมันไพ่ของการแบบเฉลิมฉลองอะคุณมีโอกาสที่จะได้รับการปิดโปรเจกต์ที่แบบชื่นมื่นกันทุกฝ่ายได้เจอทีมเวิร์กที่ดีนะคะ แล้วก็งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเขาเรียกว่าได้แสดงความสามารถที่มีได้อย่างเต็มที่อะเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากเดือนนี้นะคะสำหรับเรื่องของงานเนาะรองานได้งานทำงานอยู่ก็ปิดโปรเจกต์ได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ Hierophant กับ Justice จับสองใบนี้คู่กันได้แบบนี้นะคะขอทำนายว่านะคะเดือนนี้สำหรับคนที่กำลังรอการอนุมัติเงินจากธนาคารนะคะในการซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติเงินจากธนาคารนะคะหรือเป็นแค่การกู้ยืมเงินก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะรับการอนุมัติเหมือนกันเหมือนเงินที่รอคอยอ่ะจะมีโอกาสที่จะได้นะคะแล้วก็พอเป็นไพ่ The Hierophant ในเรื่องของการเงินด้วยแล้วเนี่ยเรียกว่า มันมีความอู้ฟู่แล้วกันนะคะ คือเงินที่ได้มาเนี่ยเรียกว่าเข้ามาต่อเติมชีวิตให้มันรู้สึกว่ามีความแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าไพ่เนี่ยจริงๆมันจับกันมาสามใบเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเงินที่คุณได้รับการอนุมัติขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกเข้าตัวว่ารู้สึกว่าคุณอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เรื่องของการซื้อคอนโดนะคะ ซึ่งคอนโดที่ซื้อเนี่ยจะต้องเป็นคอนโดแบบราคาแบบไม่ใช่ราคากลางๆเลยนะ เป็นคอนโดที่ราคาค่อนข้างสูงที่ตอนแรกคุณแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะจะกู้ผ่านหรือเปล่านะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้เรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักเนี่ย Hierophant ของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นไพ่พระสังฆราชเนาะ เป็นผู้ที่อยู่เหมือนเป็นบาทหลวงอะไพ่ของบาทหลวงคนที่เหมือนอยู่เหนือกว่าคนอื่นขึ้นไปนิดนึง พอในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะเป็นความรักแบบที่ มีคนคุยนะ แต่ไม่ได้อยากจริงจังกับใครนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนโสดละกันเนาะ มันเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้อยากที่จะมีความรักนะคะ ที่จับคู่ได้กับไพ่ Queen of Coins ด้วยนะคะ อ่ะ สาวๆก่อนเลยนะคะ สาวๆเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนคุยไม่ถึงกับได้คบสิเพราะเป็นคนโสดก็คือมีคนคุยแบบที่เราไม่ได้อยากจะจริงจังมากนะคะส่วนใหญ่คนที่เราเลือกแล้วเนี่ยจะต้องเป็นสายเปย์นะคะต้องฐานะดีหน้าตาทางสังคมแต่งตัวดีนะคะแล้วก็ให้รับการดูแลแล้วก็ take care เราเป็นพิเศษหน่อยนะคะจะถามว่าสองคนนี้จริงจังกันหรือเปล่านะคะก็ต้องว่ามันอยู่ในช่วงของการที่ win-win ทั้งสองฝ่ายคือเหมือนควงกันเพื่อให้พูดแล้วจะดูแรงนิดนึงก็คือมันเหมือนเป็นแบบเครื่องประดับในการเดินห้างอะนะคะ <laughs> คือเหมือนกับว่าเป็นคนสวยหล่ออยู่ด้วยกันแล้วมันช่วยเสริมบารมีอะพูดคำนี้ดีกว่าคือมันเหมือนแบบช่วยเสริมบารมีของกันและกันนะคะตัวเขาเองเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกกับเราที่เป็นผู้หญิงว่าเราเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะมีคนจีบเยอะเหมือนคนที่มีแฟนอยู่แล้วเราไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครอะไรแบบนี้นะคะเขาจะรู้สึกกับเราแบบนั้นเหมือนเรามีตัวเลือกอยู่เยอะนะคะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนแต่ happy ไหม happy ทั้งสองฝ่ายนะคะที่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่เป็นไพ่ The Hierophant มันคือคนที่ ยังไงก็ยังต้องคบกันเลิกกันไม่ได้นะคะแต่มันจะมีใครสักคนที่รู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้รับความรักไม่ได้รับการดูแลที่ดีมากพอนะคะซึ่งตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าฉันเองก็ไม่ควรจะต้องทนอยู่กับอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้อยากเลิกนะคะไม่ได้อยากเลิกกับเขาเพราะว่าคบกับเขาแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ดูดีเขาคือคนที่ดูมีหน้ามีตาในสังคมการเลิกกันของเราเนี่ยมันจะส่งผลกระทบในวงกว้างที่อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะคบต่อแต่เป็นการคบต่อแบบที่เราหาความสุขจากอื่นๆเพิ่มนะคะถ้าเบาๆหน่อยก็อาจจะเป็นแค่การแบบออกไปช้อปปิ้งใช้จ่ายเงินนะคะเหมือนมาทดแทนความสุขแต่บางคนอาจจะถึงขั้นขนาดที่แบบอาจจะแอบมีกิ๊กมีคนคุยในระหว่างที่แบบกำลังคบกับแฟนตัวจริงอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าแฟนตัวจริงเนี่ยไม่ค่อยให้ความสุขกับตัวฉันเลยแต่เวลาภาพออกสื่อเนี่ยดูดีมากเลยนะคะถ่ายรูปลงโซเชียลดูแบบหวานหวานน่ารักเป็นแบบกิ่งทองใบหยกเป็นคู่ที่เหมาะสมกันแต่ข้างในลึกๆจริงๆนี่คือทะเลาะกันยับตลอดเลยนะคะทีนี้ก็เลยส่งผลไปในเรื่องของสุขภาพนิดนึงค่ะสุขภาพเดือนนี้ค่อนข้างจะเครียดแหละนะคะข้าตูคิดว่ามันเป็นช่วงที่เดือนที่มีเรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้นหลายอย่างคุณก็เลยอาจจะต้องแบบมันมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะต้องตัดสินใจเยอะนะคะมันก็จะมีเรื่องของความเครียดนะคะปวดหัวไมเกรนอาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับช่วงแบบบริเวณศีรษะมันใช้สมองค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของการท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงเครียดที่อาจจะเครียดลงกระเพาะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะก็จะเป็นสองเรื่องนี้แหละที่อาจจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ